เราไปเที่ยวเขาใหญ่กันบ่อยมาก แล้วก็อยากลองขึ้นไปส่องสัตว์ตอนกลางคืนหลายครั้งแล้ว แต่ว่าไม่ได้โอกาสสักที ครั้งนี้ช่วงหลังโควิดระลอกสองได้ไปสักทีค่ะ จะบอกว่าช่วงที่นักท่องเที่ยวหายไปนานเนี่ย เจ้าหน้าที่บอกว่าสัตว์ป่าออกมาร่าเริงกันใหญ่เลย เขาบอกว่าเราโชคดีมากที่เจอสัตว์หลายชนิดขนาดนี้ เพราะปกติช่วงเวลาที่นักท่องเที่ยวเยอะๆอ่ะอาจจะได้เจอแค่กวาง มาดูกันว่าเราเจอสัตว์อะไรบ้าง เขาใหญ่ตอนกลางคืนอากาศเย็นสบายมากเลย ขอแนะนำเลยค่ะกิจกรรมนี้ สามารถติดต่อกับอุทยานเพื่อจองรถได้เลยโดยตรง จะใส่ลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนะคะ
Maybe, maybe, maybe. Maybe I wish you were mine, girl. And maybe I wish you took time, girl, to see
พูดเป็นเล่นงูอะไร
what you've done to me. She's gonna tell you exactly what you wanna hear.
เรากำลังจะไปขึ้นรถค่ะ
พร้อม
พร้อม
กล้องอุปกรณ์
ไปน้ำตกแห่งใหม่ เราเคยไปน้ำตกผากล้วยไม้แล้ว เราเคยไปน้ำตกเหวสุทัศน์แล้ว
แล้วมันต่างกันยังไงอะครับสองเหว
ผากล้วยไม้มันเป็นแบน
มันไม่สูงนะ
มันน้ำตกสูงอยู่เราจะไปสูงกว่านั้นวันนี้ตก
อ่า
เหวนรกดูว่าเขาปิดก๊อกไหม เพราะเห็นเพื่อนในไอจีไปแล้วเขาปิดก๊อก
<laughs> เดี๋ยวเราดูกัน
อ๋อเฮ้ยเขาวิ่งมาสวยเลยไอ้อ้วนเอ้ย
ร้านอาหารเพียบเลย
มี มีทั้งเป็นซุ้มแล้วก็มีทั้งแบบร้านอาหารจริงจัง เนี่ยวันนั้นที่เมียมากับบริษัทแล้วเขามีข้าวถาดให้กินคือตรงนี้
อ้าวเหรอ
อ่าแล้วก็ซื้อแมกนัมมันมีร้านค้าสวัสดิการอะไรเนี่ย อะไรเหนียวนุ่มนะ อ๋อผลไม้ผลไม้เหนียวนุ่ม
ข้าวโพดเหรอข้าวโพดเหนียวนุ่ม
ข้าวโพดเหนียวนุ่มกลืนน้ำลายเอือก มีก๋วยเตี๋ยวด้วยฮันนี่
I say, I say, I'll be without you. You Say no way.
กินไหนดีนะ เขาไม่มีโต๊ะริมนี้นะ สรุปกวางมาเพ่นไม่ทัน พอดีปากแปลว่าอะไร
นี่ไงคุยเข้าปากได้เลย
<laughs>
ความสูงได้นะ
ไม่ให้กินข้าวในนี้นะอ้วน
ใช่ไหม
ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่อันนี้อันนี้คือแม่ช้างข้าม โอ้
ทำไมไม่ให้เขาเข้าไปอ่ะ
เหนื่อยไหม
เพิ่งได้เริ่ม
อีกนิดเดียว
อันนี้คือมุมถ่ายรูป ชื่อเหวนรกนี้ก็มาจากที่สมัยก่อนเวลาพรานไพรท่องป่าผ่านมา เขาได้ยินเสียงน้ำตกนี้ดังคำรามมาแต่ไกล น้ำตกนี้เป็นหน้าผาที่สูงชันน่ากลัวแล้วช้างป่าก็ตกหน้าผาบ่อยด้วย ก็เลยได้ชื่อนี้ไปค่ะ
Do you hear the thunder? Late at night I start to wonder if you're looking back at me. Will you be here for another eternity? I don't
มันหอมหอมกลิ่นดอกดาวเรืองเหรอคะพี่ อ้าวเฮ้ย เนี่ยหอม
Do you hear the thunder?
All this time I've wondered how I managed to live most of my life sleeping at night without you by my side. And all this time I've wondered, how did I start my days from long before this? Now I can't just walk out the door
ดูน้องพัดดิ เอ็นดูอ่ะ
without feeling your kiss. And do I don't know how else to say it. Guess I never got this far before. And do I don't know how else to say it. So let me put it this way. I never thought all the love songs would stop.
I'll give you ukulele lessons Monday mornings if you're free.
อร่อยไหมคะ เคี้ยวไม่พูดไม่จา
Can go to
เขาต้องเคี้ยวนาน
แน่นอนเนี่ย
wherever we like.
มาก
There's
มันใช้เวลานะเว้ยจานเนี้ย
there to see. And you can paint a picture while we're playing of the palm trees in the air. I can sing you all.
กลับแล้ว
Let's take a sip from the cup of chance. We're both so young,
ไว้ท้ายเลยนะครับ
and
ครับผม
ค่ะ
baby, we've got time to face our fears, make our dreams come true.
จะกลับ แล้ว
ใช่เราจะกลับแล้วจ้ะเดี๋ยวไปเช็คเอาท์กัน
อืม
We both know what we want,
ยังไม่ อยากกลับเลยเนาะ ไปเช็คเอาท์ค่ะ
we've got to do.
ความผิดหวัง คือ
I don't know where the road will go, but baby, we can find out.
สิ่งนี้สองพัน บาท
If you trust me, you will know. It'll all unfold. I don't know where the road will go, but baby, we can find it.
ทุ่งดอกไม้ที่ทางเข้าโรงแรมนี้คือเขาจัดทุกปีเลยนะคะ คนที่ไม่ได้เข้าพักก็มาโซนนี้ได้ช่วงธันวาคมจะมีอาหารเครื่องดื่มและดนตรี เราไปช่วงพฤศจิกายนก็เริ่มมีดอกไม้แล้ว แต่ว่ายังไม่แน่นเท่าธันวา
Over the clouds, this life belongs to me.
เอาละ
อ่ะ
ไก่ทอดซอสมะขาม นี่ขอบอก ร้านนี้เผ็ดทุกอย่างพริกแห้งยังเผ็ดเลยค่ะ
นี่ไก่ทอดทอดมะขาม
กินพริกแห้งยังเผ็ดเลย
เหรอแล้วกินอะไรไม่เผ็ด
ไม่มี ร้านนี้เผ็ดทุกอย่าง ถ้าไม่ชอบกินเผ็ดต้องบอกเขานะคะ
ใช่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 
แกงเหลือง
มาแล้วอ่ะไม่เป็นไรขอบคุณครับ
ขอโทษนะครับ อาจจะช้าหน่อยนะครับ
ไม่เป็นไรค่ะ
ใช่หน่อไม้ครับ แต่กลิ่นนี่มาเลยอ่ะ
เปรี้ยว อร่อย เผ็ด น้ำมูกไหลแล้วอ่ะดูดิ
เฮ้ยกินคำแรกโอเคมันก็จะร้อนๆแหละใช่ใช่
ยิ่งกินหลายๆคำก็จะยิ่งเริ่มทนไม่ไหวขึ้นเรื่อย
ต้องลองดูต้องลองดูไม่รู้ว่าจะเป็นยังไง
ๆกินปลาเลยค่ะ
เดี๋ยวกินค่ะ
โอเคค่ะ
Life is under my command.
ปึ้ง
Floating round the love, feeling such a buzz. You want some? I'll sprinkle light your way.